ดีทุกคนก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิวตัวตู้แล้วกัน ผมเห็นว่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ก็สำหรับผมก็คือ perk ที่ผมเตรียมไว้อะ perk แบบเนี้ยสำหรับผมสำหรับตัวเนี้ยนะ ผมว่าค่อนข้างที่จะป่วนดีอะ ก็คือ perk แรกที่ผมเอาไปคือ perk rune แล้วก็จุดโทเทม แล้วก็ที่ดินผีสิง แล้วก็แกะโทเทมช้านะครับ ก็ add-on เป็นเลือกเป็นเข้าฝันตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็เข้าฝันนาน perk กับ add-on แบบเนี้ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่า โหดที่สุดแล้วนะสำหรับตัวผมเองนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ก็คือผมจะชอบเล่นตัวเนี้ยเป็นแบบแนวป่วนๆอะไรแล้ว แล้วก็แล้วแต่ timing ด้วย บางที timing ผมก็ดีในเรื่องของที่ดินผีสิง แล้วก็ยังมีจุดโทเทมที่เราจะจุดทีละอันเพื่อแบบยื้อเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ไปดูกันในเกมครับ อนุบาลบาดหำ skin นี้ค่อนข้างสวยนะเนี่ย สวยเลยแหละ ไม่ได้เล่นเลย โหไม่ได้เล่นตัวนี้นาน ตอนมาใหม่ๆผมเล่นเป็น perk แบบนี้เลย ผมเคยเห็น น้องจุลดาเล่น perk แบบนี้ในแข่งอ่ะโหดนะ ผมเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายตัว ไม่มีเสียงตึกตักเลยเหรอ โอเคครับ ก็หยุดจุดเดียวแหละ ที่จะเป็นไปได้สุดก็คือจุดซ้ายซ้ายบนปะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงอนุบาลที่อยู่มุมซ้ายอ่ะ ที่มันไม่มีตู้เห็นปะ ขวาผมอ่ะ ฮะ ตึกตักเหรอ อยู่ใต้ดินเหรอ ทำไมไม่เห็น อ๋อ โอเค <laughs> มันมาปิดประตู เอ้ย มันมาปิดตู้ เอาที่ดินผีสิงทำงาน แล้วพังประตูแล้วด้วย timing โคตรดีอ่ะ เรามันทรงอย่าง bad ปะ นอน sad ไปก่อนนะ อ๋อ นึกว่าคน โทเทม อ้าว เอาเห็นสองเลย ที่ดินผีสิงยังอยู่ด้วย โอ้โห สบายเลยเกมแบบนี้ โอ้ย เดินติด ไม่ได้เล่นเกมหลายวัน ฮึบ โอ้โอ้อะไรอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอางี้จบเกมเลยดิ เอา แล้วที่ดินผีสิงยังอยู่ด้วย โอ้โห จบเกมในเวลาอันสั้น ถ้าไม่มีลุกเองก็จบเกมแล้วครับ Balance เหรอ เรียบร้อย ถือว่าจบไหม จบแหละ อ้าว ชักปลั๊กเลย <laughs> คือกูต้องไปอัดคลิปใหม่เพิ่มอีกตาหนึ่งแหละ ดูจากทรงแล้ว ก็เดี๋ยวข้ามไปแบบไวๆเลยครับ ลาวทู ด่านหอถ่านหิน ด่านที่ Survivor โอกาสตายเยอะที่สุดในเกม บางทีเราก็โชคดีนะ ได้ด่านดีจริงๆ แล้วเอาตัวนี้มาโทเทมแบบนี้ ตึกตักตึกตักตึกตักไหนอะ ตึกตักอยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ นี่มันอยู่ตรงนี้ <laughs> มันอยู่ใน snowman อะไรวะ เฮ้ยช้ำเปล่า โดด <laughs> คนนี้เข้าใจไม่นิ่งเลยนะ เมื่อกี้ผมแบบว่าลองห่างนางเยอะ เขานึกว่าเราจะวาร์ปกลับเหรอ ฮึบ ก็คือตู้มันไม่มีข้างบนไง เดี๋ยวมันก็โดดลงมา ทำไมเสียงไล่ล่าขึ้นน่ะ มันอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ เนี่ยมันเพิ่งโดดลงมาทำไมมันมีเสียงไล่ล่าวะ ก็ไปตีคนช่วยก่อนเลยสิครับ ตีฟรีใครๆก็ชอบ เฮ้ย อ๋อ นึกว่าไม่โดน อ้าว มุมหากินเลยมุมเนี้ย รอเลย รอพับเลยเมื่อกี้ ตายอยาก ไม่มี มุมนี้ถ้าเว้น timing นะ คือเอาจริงมันเล่นไม่ได้หรอก คิลเลอร์เก็บบัตรลาดได้เว้ย ก็คือพับ safe แล้ววิ่งไปเลยดีกว่า เอารอบ แต่เมื่อกี้มันเอารอบไม่ได้หรอก เราเก็บบัตรลาดทันนะ โอ้ย ปั่นสองเลยเหรอ ปั่นค่อนข้างเร็วเนี่ย ไล่คนนี้ให้ล้มแล้วแขวนตรงนี้เลยละกัน คุมเครื่องแบบรัดกุม เอื้อ จักเข้าที่หน้าไปก่อน รอบนี้ ต้องฉีก ฉีกเร็ว ไม่ฉีกเหรอ ไม่มีตายยาก โอเค อยู่ในการคำนวณที่วางแผนไว้ ก็เหมือนเครื่องนี้ปั่นฟรีป่ะ ก็ปั่นเร็ว โอ๊ย อ้าว <laughs> What the fuck timing โคตรดี นึกว่าตู้อยู่ข้างนอก เฮ้ย เอ้า อย่างนี้เกมก็จบดี จบเกมแล้วเนี่ย ผมไล่คนนี้ก็คือเกมจบแล้วเนี่ย ชักปลั๊กไปเลย คล้ายๆกับเกมที่แล้วดีนะ <laughs> ทำไมภาพมันคุ้นๆจัง โอ้รีเฟกช้า ความจริงต้องเข้าตู้ก่อนหน้านั้น ไม่พับด้วย โคตรตึง อันนี้ก็เข้าไวไป เขาวิ่งเข้าไม้ทัน เรียบร้อย โคตรแข็งอ่ะ แข็งไปไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ 2 คลิปรวมกันถึง 10 นาทีไหม ไม่น่าถึง ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ก็ถ้ามีใครอยากให้เล่นคิลเลอร์อะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาเล่นให้ รับรองว่าจะเล่นให้ทุกคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.